สวัสดีครับ วันนี้ Bidandbuy ภูมิใจเสนอนะครับบินมาถึงฮ่องกงเพื่อ iPad เครื่องนี้โดยเฉพาะเขาเรียกว่า New iPad เนาะในที่สุดไปแย่งกับเขามาจนได้นะครับเรามาดูกันเลยนะฮะ iPad ใหม่เป็นยังไงบ้างแกะเลยครับ นี่รายงานสดจากฮ่องกงเลยนะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นสีขาวนะฮะ Wi-Fi สิบหกกิกนะครับ ครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ นี่ฮะกำลังเปิดเครื่องอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงที่รอนะฮะเรามาดูนี่เป็นสีขาวนะฮะก็น้ำหนักก็เบามือนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันรู้สึกว่ามันจะหนักกว่า iPad สอง นิดนึงแล้วก็หนากว่า iPad สอง นิดนึง นะหน้าตา ใหม่เอี่ยมนะครับ สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือ ความละเอียดหน้าจอนะครับ นี่ฮะรายละเอียด ชัดขึ้นรายละเอียดดีขึ้น นะครับโอเคขอรีวิว สั้นๆง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปค่อยทำ full review อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ